สวัสดีจ้า อุ๋งอิ๋งพาเลาะมาแล้วมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้อุ๋งอิ๋งได้แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะวัตถุดิบเตรียมไว้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุยเลยจ้ะ ลุยลงมือทำกันเลยพี่น้อง เฮ็ดแซ่บแซ่บสู่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลยจ้า
เอาเฮียเธอเฮ็ดหยังจังสั่นเป็นหยังคือเฮ็ดแนวนั้นแม่ดังไฟดังไฟแบบลอยฟ้าบ่เนี่ย
เออ
พี่น้องนี่ล่ะสิเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มให้หมู่เจ้าเบิ่ง <laughs> มีอะไรบ้างเฮีย
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
พริกสดครับ
พริกสดอ้าวใส่ลงไปหม้อฮ้อนแล้วแม่นบ่
หอมจังหน่อย
โอเคอ่ะ
กระเทียมนิดนึง
อืมอ่ะใส่ลงไปหม้อฮ้อนแล้วเฮาสิคั่วก่อนแม่นบ่
แน่นครับ
อ่าเราจะคั่วก่อนนะจ๊ะหม้อเริ่มเดือดแล้วพี่น้องนี่อุ๋งอิ๋งใส่เตาถ่านเด้มื้อนี้อู้หอมหอมหอมแล้วค่ะหอมแล้วบาดนี้เฮาสิใส่นี่เด้อพี่น้องไก่บ้านจ้าเอาใส่ลงไป
ใกล้บ้านใกล้บ้าน ใกล้บ้านเมิด
ไก่บ้านหมด <laughs> อืมเฮาสิคั่วก่อนเด้อพี่น้องคั่วก่อนจ้ะอืมคั่วให้น้ำมันแห้งๆบ่นี่จ้ะคั่วไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเติมน้ำลงไปจักหน่อยอ้าวได้ที่แล้วใส่หน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องเด้อนี่ใส่ลงไปเลยจ้ะโอ้โหอ้าวคนอื้อหือปาดคือหอมแต่พี่น้องหอมทะลุจอ
อัศจรรย์
อยากให้หมู่เจ้าได้กินหอมเด้หอมคักหอมแน่พี่น้องปรุงแล้วจ้ะมีอิหยังนั่น
ผงขาว
ปลา <laughs> ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายบ่อ่าปรุงจ้ะปรุง <laughs> คือ
จังหน่อย
ปลาแดกปลาร้าพี่น้องต้มสุกใหม่ๆหอมๆพุ่นแล้วอายาอ่ะชิมดูซิฝีมือเจ้าของอะไรเป็นไงครับ
ฮ้อน
<laughs> นี่พี่น้องเราว่าห่อนพะนะเนี่ยค่ะสุดท้ายแล้ว
หอม
แล้วก็
ใบแมงลัก
ผักอีตูจ้าอ่ะใส่ลงไปพี่น้องโอ้คือหอม
เอ๊บ
อยากให้หมู่เจ้าได้หอมทะลุจอเด้โอ้โหย
เอ้ย พอเลย
อัวลัวโอ้โหพี่น้องเสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวพร้อมตักเสิร์ฟได้พี่น้องเนาะผักเฮายุบจักหน่อยก็ตักเสิร์ฟได้เลยอือหือโอ้
ไก่หน่อย
อืมพี่น้องมาเด้อกินน้ำกันจ้ะสดหอนๆลวกลิ้นจักข้าวโอ้โหโอ้อ้าวใส่น้ำนะครับอืมน้ำเข้มข้นทุกคนมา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 กินน้ำกันจ้าเสร็จแล้วตักเสิร์ฟนี่โอ้โหโอ้โหพี่น้องเบิ่งโอ้ย
บัว